สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายจ๋ามีโอกาสมาร้านลูกค้าเนาะค่ะ ที่บ้านนาป่าแซง บังเอิญมาตอนเช้ามันก็เลยเห็นหลายๆอย่างเนาะค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เจอถนนเส้นนี้ถนนพัฒนาหรือกลุ่มชุมชนที่ชุมชนเข้มแข็งนะคะเพื่อนๆ ที่ พ่อผู้ใหญ่เพิ่นอาจจะเป็นคิดโครงการหรือว่าริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมานะคะเพื่อนๆ เป็นกิจกรรมร่วมกับชาวบ้านนะคะเพื่อนๆ ก็หลากหลายค่ะเพื่อนๆ แต่ยายจ๋าเห็นแล้วมันสวยงามนะคะ มันสวยงาม มีหลากหลายรูปแบบเนาะค่ะ เป็นชุมชนเข้มแข็ง เป็นชุมชนที่แบบว่าให้เรียนรู้พัฒนาเนาะค่ะ ถิ่นฐานบ้านเกิด แล้วก็เข้มแข็งในเรื่อง ลูกหลานเนาะค่ะเพื่อนๆ เป็นแนวคิดที่ดีแล้วก็ สวยงามมากๆ ยายจ๋าไปถ่ายเช้าๆ ถ้าเกิดว่าอันนั้นถ้าเห็นแบบพ่อผู้ใหญ่หรือว่า มีไผผ่านมายายจ๋าอาจจะขออนุญาต อันนี้บ่เห็นไผนะคะเพื่อนๆ สวยงามนะคะเพื่อนๆ เพิ่นทำกิจกรรมออกมาได้ดีมากๆนะคะ บ้านนาป่าแซงเนาะค่ะ ชุมชนยั่งยืนเนาะค่ะเพื่อนๆ ชุมชนเข้มแข็งเนาะค่ะ บ้านนาป่าสวยงามค่ะ เพิ่นพัฒนาหลายๆรูปแบบออกมาได้ลงตัวแล้วก็ ชักชวนให้ลูกๆหลานๆเนาะค่ะเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องนี่นะผูกสานสัมพันธ์กันแบบว่าสิได้ห่างไกลยาเสพติดเนาะค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เฮ็ดกลุ่มชุมชนที่ออกมาแบบสวยงามค่ะ เป็นพัฒนาแล้วก็พัฒนาให้เข้มแข็งนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะอาจจะเว้าบ่ชัดเจนเนาะค่ะ ก็เลยได้คลิปนี้มานะคะ เห็นแล้วน่าประทับใจมากๆนะคะเพื่อนๆ เพิ่นจัดกิจกรรมได้ดีนะคะเพื่อนๆ เพิ่นเฮ็ดโครงการจัดกิจกรรมได้ดียายจ๋าคิดว่านะคะเพื่อนๆ แล้วก็ สร้างชุมชนที่เข้มแข็งนะคะ ชุมชนบ้านพระยืนเนาะค่ะเพื่อนๆ น่าจะถ้ายายจ๋าว่าบ่ผิดนะคะ เห็นแล้วน่าประทับใจมากๆ เพราะคิดว่าเป็นชุมชนที่เข้มแข็งอีกชุมชนหนึ่งนะคะเพื่อนๆ
นาป่าแซงคือบ้านเกิด โปรดลุกขึ้นเถิดช่วยกันพัฒนา โอ้ บ้านนาป่าแซงคือบ้านเกิด โอ้เพิ่นปลูกอันนี้พร้อมแล้วเพื่อนๆเป็นปลูก พืชออร์แกนิก สังคมปลอดภัยชุมชนอุ่นใจได้ลูกได้หลาน กลับคืน โอ้ หมายถึงอาจจะ เพิ่นเฮ็ดเป็นอะไรเพื่อนๆ งามๆ เพิ่นเฮ็ดเป็นชุมชนเฮ็ดเป็นอันนะ น่าจะเข้าไปได้อยู่นะคะแต่จะบ่ได้เข้า โอ้เพิ่นเลี้ยงกบเลี้ยง อนาคตจะหมดค่าถ้า พึ่งพายาเสพติดโอ้ดีอยู่ดอก สังคมปลอดภัยถ้าห่างไกลยาบ้าว่าซั่น นายชุมชนยั่งยืน หมู่ 999 หมู่ 1 ถนนพัฒนา ไทยนาป่าแซงยั่งยืนนะคะเพิ่นโอ้งามงามหน้าวัดใกล้ๆหน้าวัดแล้วก็เป็นโครงการอันนี้เดี๋ยวยายจ๋า เพิ่นเฮ็ดโอ้เพิ่นเฮ็ดแบบชุมชน ดอกสะเลเตก็มีเพื่อนๆนี่ ดอกไม้โบราณนี่ โอ้เพิ่นเฮ็ดเป็นถนนกิจกรรมเนาะค่ะหน้าวัด กฎระเบียบหมู่บ้านแล้วก็อิหยังเพิ่นชุมชนเพิ่นพาเฮ็ด แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นสถานที่ที่เพิ่น เฮ็ดร่วมกิจกรรมเนาะค่ะเพื่อนๆงามเด้ งาม งามงาม เป็นกิจกรรมในหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆนี่ นี่ นี่ งามค่ะ บ้านนาป่าแซงนะคะเพื่อนๆ